กุรอานไม่ใช่คำพูดของมนุษย์ กุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีมนุษย์แม้แต่คนเดียวจะเปลี่ยนมันได้ถึงแม้เขาจะพยายามกันทั่วโลกก็ตาม มีคนหนึ่งรับอิสลามพี่น้อง ผมพูดเลย คนคนนี้มีอาชีพ เขียนคัมภีร์ไบเบิล ทำคัมภีร์ไบเบิลเองพี่น้องปรับไอ้นั่นเปลี่ยนไอ้นี่ขายได้ ขายได้ วันหนึ่งเขาทำกุรอานพี่น้องที่รักที่มีเกียรติ ลองพลิกกุรอานสลับไอ้นู่นไอ้นี่พิมพ์พี่น้องตั้งขายหน้ามัสยิด เด็กคนหนึ่งลงมาจากมัสยิดครับเปิดกุรอานดูเขาบอกเฮ้ยยู พิมพ์ผิดตรงนี้ พิมพ์ผิดตรงนี้เขาตกใจพี่น้องเด็กเล็กทำไมจำได้ว่ารู้ว่าตรงนี้ผิดตรงนี้ถูกฉันทำไบเบิลเตารอพี่น้องขายคริสเตียนนาซารอไม่มีใครทักสักคน กุรอานเด็กเล็กแค่นี้ยังทักได้ทำไม อัลลอฮ์รักษากุรอาน รับอิสลามเลยพี่น้อง ผมถึงบอกว่าวันนี้พี่น้อง ผมจะย้อนประวัติศาสตร์ไปนิดหนึ่ง กุรอานสำคัญยังไงกุรอานมีพลังขนาดไหนเปลี่ยนคนเลวให้เป็นคนดีได้ เปลี่ยนคนดีให้ดีสุดๆได้ เปลี่ยนคนที่อยู่ต่ำสุดจนขึ้นสูงสุดได้ เปลี่ยนคนที่ไม่เอาอะไรเลยจนเป็นคนที่สามารถพลิกโลกได้ เปลี่ยนคนที่อยู่ในระดับต่ำสุดพี่น้องสุดท้ายอัลลอฮ์เปลี่ยนด้วยกุรอานปกครองโลกเกือบทั้งโลก ด้วยกับกุรอานเอง ฉะนั้นแล้วพี่น้องผมจะท้ากับท่าน กุรอานในเมื่ออัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์รักษาเป็นคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่ซาลิกัลกิตาบุลาไรบะฟี ไม่มีคำสงสัยไม่มีข้อแคลงใจใดๆทั้งสิ้นในกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีหนังสือใดในโลกที่คนเขียนกล้ารับประกันของฉันถูกหมดโดยไม่มีผิดเลย คุณจะจบ TOEFL edit อะไรก็แล้วแต่ทำหนังสือออกมาหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย มีความผิดมีความพลาดแต่กุรอานไม่ต้องมีคำยืนยันไม่ต้องมีเขาเรียกอะไรนะคำนิยมไม่ต้องมีสารบัญไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นยืนยันจนวันกิยามะฮ์กุรอานไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนได้แม้แต่อักษรเดียวเพราะพระเจ้ารักษา เพราะอัลลอฮ์รักษา